เบิ่งข้าวโพดครับอันนี้ เห็นน้อยๆ นี่บ่แม่นว่าเพิ่งเกิดได้ครับ เกือบ 30 มื้อเด้ ประมาณ 25 หรือ 26 มื้อนะครับ เนื่องจากฝนตกดีหลายครับ ตัวนี้ก็ 48 มื้อประมาณนั้นนะครับ เริ่มจะออกดอกแล้วนะครับ พวกที่บ่สมบูรณ์ก็ตามกระเยิมครับ ก็ได้ส่ำนั้นละนะครับ จักหน่อยว่าสิให้เขามาตัดเอาไปให้งัวครับ เผื่อเขาอยากได้ ตัวนี้น่าจะเป็นพันธุ์ 6848 กับ 789 ครับ คนละถัง เนื่องจากข้าวโพดมีสองถังเนาะ ถังซ้ายก็เป็นพันธุ์หนึ่ง ถังขวาเป็นพันธุ์หนึ่งครับ เอามาลองเบิ่งนะครับ กำลังถอก เกสรกำลังบานครับ นี่เกสรครับ มันสิคู่ลงมาครับ มาใส่เกสรตัวผู้ครับ หรือไหมข้าวโพดนะครับ ตัวใดถืกผสมก็สิเป็นเมล็ดขึ้นมานะครับ ตัวใดบ่ถืกผสมก็สิเป็นแขวแหว่งนะครับ เฮ็ดข้าวโพดหน้าฝนลำบากครับ นี่ขนาดว่าที่ดอนนะครับนี่ แต่ว่าด้วยเหตุผลว่าน้ำมันบ่ไหลครับ ไปใกล้ๆ พุ้นนะครับ มันจะโน่นครับ โน่นมา มาเป็นลูก ก็เลยเฮ็ดให้มันได้บ่ดีปานใดนะครับ ปีหน้า บ่ปีหน้าละนะครับ หลังจากเอาออกนี่ก็ว่าสิเอาเครื่องเลเซอร์ครับ โอ้ กบจะมันฮ้องแข่ง กบเขียดนะครับ หลายนะครับ เอาเครื่องปรับหน้าดินเลเซอร์ครับ มาลาก ลากจากพุ้นครับ จากพุ้นมา ลากขึ้นมาครับ ให้มันเป็นสโลปนะครับ เครื่องที่ใส่ก็เป็นเครื่องของโชคชัยครับ เครื่องเมตร 90 สิมาลองปรับเบิ่ง ปรับแบบใส่แมนนวลครับ ใส่มือนะครับ กะระยะมาลากมา เพราะว่าปรับเรียบบ่ได้ครับ เครื่องที่ใส่มันเป็นปรับเรียบอย่างเดียว คันปรับเรียบมันก็สิเป็นเสมอครับ มันก็สิบ่ได้ น้ำก็สิบ่ไหลอีกนะครับ นี่คือข้อเสียของไฮ่ครับ คันไฮ่เฮาบ่หาบ ไฮ่เฮาบ่เอียงนี่เป็นปัญหาอยู่ครับ แต่ก่อนนี่เฮ็ดมันครับนี่ครับ เน่าเลยครับนี่ พู้นน้ำหง เน่า บ่ได้หยังเลยครับ หรือสิบอกว่าหลุบเลยก็ได้นะครับ มันประมาณ 3 ไร่ครับ ได้เงินจักพัน ได้เงิน 6,000 ก็เลยเปลี่ยนมาปลูกข้าวโพดครับปีนี้ แล้วก็ปลูกยางนำ มันก็ก้าวไปตามยุคตามสมัยมันครับ เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา เราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการเฮ็ดไปเรื่อยนะครับ เราสิอยู่หม่องเก่าบ่ได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าต่อให้เราอยู่หม่องเก่าครับ มันก็ได้ส่ำนั้นล่ะ คันบ่คิดว่าสิพัฒนานะครับ บ่คิดว่าสิเปลี่ยนแปลงเจ้าของนะครับ นี่พยายามหาสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดได้ครับ ว่าอิหยังสิเฮ็ดได้แหน่นะครับ เฮ็ดแบบบ่ได้ดูแลหลายนะครับ ที่เห็นตอนนี้ก็เป็นข้าวโพดครับ เพราะว่าใช้เวลาดูแลประมาณ 45 มื้อนะครับ ข้าวโพดนี่ ดูแลเต็มที่คือ 45 มื้อ หลังจากนั้นเราก็ปล่อยเลยครับ ก็มีแค่เปิดน้ำใส่ แต่ว่าเฮ็ดข้าวโพดมันเฮ็ดง่ายครับ แต่มันก็บ่ได้หลายเนาะ เกษตรกรเรา มันบ่ คันรวยนี่ครับ เป็นเรื่องแปลกแฮงเด้ บ่ฮู้ว่าผู้อื่นสิคิดคือผมบ่นะ การเป็นเกษตรกรนี่มันบ่ได้รวยดอกครับ พออยู่พอกิน ยกเว้นว่าเราสิมีหลายอีหลีครับ แล้วเรามีทุนตั้งต้นหรือสารตั้งต้นเราหลายนี่ โอเคครับ รวยครับ มีที่ดินเป็น 100 200 ไร่ เครื่องจักรพร้อม บ่ได้ไปหาใหม่ครับ นั่นรวยนะครับ แต่ก็บ่ได้ว่าครับ บุญวาสนาไผมันนะครับ พ่อแม่เขามีให้ คันบ่มีก็สู้ต่อไปหาไปนะครับ ข้าวโพดหน้าฝนนี่ มันเกือบทุกพันธุ์ครับ คันฝนนี่ตกเร่งๆ เข้าแล้ว บ่อยากงามโลดนะครับ ฝนเหยียบ นี่ก็เตรียมเลยนี่นะครับ เตรียมสิถอกเลยครับนี่ ย้านได้ขายต้นสดให้เขาอยู่ดอก ให้เขามาตัดออก เบิ่งทรงแล้ว น้อยแฮง เดี๋ยวจักพันบ่นี่คะแนนนี่ เฮ็ดข้าวโพดอยู่นี่ใช้เป็นแรงงานคนหักครับ แล้วก็หักไปแล้วก็เอาไปผึ่งไว้ในลาน จากนั้นก็ใช้เครื่องสีน้อยสี พอสีแล้วก็เอาไปขายครับ ไปขายก้าวหน้าพู้นละนะครับ ไกลแหน่นะครับ ไปกลับ 200 โลเนี่ยนี่ ก็ใส่ไปเทื่อละตันกว่าครับ ใส่กระบะเดิมๆ คันเป็นราคาเนี่ยก็ได้เกือบ 20,000 อยู่ครับ ก็ไคอยู่ เคยได้หลายสุดนะครับ ใส่ปิกอัพไปขายนี่ได้ 18,000 มั้งนะครับ 18,000 หรือ 19,000 นี่แหละ จำบ่ได้นะครับ หว่างช่วงหน้าแล้ง ข้าวโพดหลังนาครับ พื้นที่ที่ปลูกอยู่เป็นตัวน้อยนี่ประมาณไร่กว่าๆ ไร่เศษๆ ประมาณไร่ 2 งาน 3 งานนี่ล่ะนะครับ ตัวที่กำลังถอกนี่ก็อยู่ที่ประมาณไร่ 3 งาน ประมาณนั้นครับ เพราะรวมแล้วมัน 3 ไร่กว่าครับ เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งครับ เรื่อยๆ นะครับ ว่าข้าวโพดฝนเหยียบนี่ มันสิได้จักบาท มันสิเป็นตาได้ขายฝักแห้งบ่นะครับ หรือสิได้ขายต้นอ่อนก่อน นี่ค่ำแล้วล่ะครับ มา ว่าสิมาฉีดยาหนอนครับ มันค่ำก่อนก็เลยยกเลิกโครงการไป สมยาฆ่าหญ้าไว้ก็สิมาฉีดครับ จะเป็นการไล่ร่องครับนี่ เมื่อวานฉีดไปรอบหนึ่งแล้วล่ะ ฉีดใส่คีโอโปครับ ใส่ยาแพง แต่ว่าก็ตามราคาครับ คุณภาพตามราคา ตายดีครับ แล้วแต่ผู้มัก คันหญ้าแก่ก็บ่อยากตายปานใดครับ เราต้องมาซ้ำไล่ร่องอีกเทื่อหนึ่ง เอากลูโฟซิเนตไล่ร่องครับ ต้นโอเค แปนอยู่ จั่งใดก็ฝากติดตามนะครับ ผลงานการปลูกข้าวโพดนะครับ การปรับนาเลเซอร์นะครับ ในปี 68 ถึง 69 นะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตลงเรื่อยๆ นะครับ ฮอดหน้าปรับนาเดี๋ยวสิเอาคลิปลงหลายๆ ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณแล้วครับ